สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับ Knot Happy Trader Channel นะครับ เพื่อนๆครับใน อี พี ที่ผ่านมาเราก็ได้ทำความรู้จักกันไปแล้วนะครับว่าหุ้นนะมันคืออะไรนะครับ แต่วันนี้เราจะมาทำความรู้จักว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันคืออะไรดีกว่าถูกปะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตลาดหุ้นมัน ซื้อขายกันได้จริงเหรอ เพื่อนๆครับขึ้นชื่อว่าตลาดเนี่ยมันก็คือสถานที่ที่เอาไว้ซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้ากันใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นตลาดสดตลาดนัดนะครับแต่ตลาดหุ้นมันมีความพิเศษก็คือเป็นสถานที่หรือเป็นแหล่งที่เอาไว้ซื้อขายแลกเปลี่ยนหลักทรัพย์หรือว่าหุ้นนั่นเองนะครับ ตลาดหลักทรัพย์นะครับมีชื่อย่อว่า Stock Exchange of Thailand นะครับตั้งอยู่ที่ถนนรัชดาภิเษกนะครับสามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมชมในเว็บไซต์ได้ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับก็ ในนั้นก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลซื้อขายสถานที่ตั้งบริษัทต่างๆก็อยู่ในนั้นหมดนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะซื้อขายหุ้นถามว่าเราจะต้องเดินทางไปที่ตลาดหลักทรัพย์ไหมต้องเดินทางไปรัชดาไหม ไม่จำเป็นครับ ไม่งั้นถ้าคุณอยู่ต่างจังหวัดอยู่เมืองนอก ถ้าจะซื้อหุ้นต้องเดินทางมาเมืองไทยหรือเข้ากรุงเทพไหมไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็น ตอนนี้นะครับเนื่องจากระบบออนไลน์ ไอ ที ได้พัฒนาก้าวหน้าก้าวไกลไปมากนะครับเราสามารถซื้อขายหุ้น นะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน นะครับหรือว่าหน้าเว็บไซต์ก็ได้นะครับโดยผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Streaming นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็อำนวยความสะดวกในการซื้อขายหุ้นได้อย่างง่ายดายทีเดียวนะครับไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ตามคุณจะอยู่ในสวน ในไร่ในนาอยู่บนรถแท็กซี่หรือว่ากำลังทำงานทำงานขับแกร็บอยู่หรือว่า อยู่ที่ไหนของเมืองไทยที่มีสัญญาณมือถือสัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้าถึงคุณสามารถซื้อขายเทรดหุ้นได้ง่ายเลยไม่ต้องเดินทางมาที่ตลาดหลักทรัพย์นะครับ โดยใช้แอปพลิเคชันง่ายๆนะครับเพียงเข้าไป คีย์ข้อมูลส่งคำสั่งซื้อคำสั่งขายเท่านี้คุณก็สามารถที่จะซื้อขายหุ้นได้แล้วล่ะครับ แต่ว่าการซื้อขายหุ้นมันไม่ได้เป็นการซื้อขายแบบว่าเราเดินไปที่ตลาดหุ้นแล้วซื้อไม่ใช่นะครับหรือว่าเปิดแอปพลิเคชันซื้อได้เลยก็ไม่ใช่อีกหรืออยากจะซื้อหุ้นเดินไปที่บริษัทอ่ะพี่ขอซื้อหุ้นได้ไหมเขาก็ไม่ขายนะครับหรือจะไปซื้อหุ้นที่เซเว่นอีเลฟเว่นหรือห้างสรรพสินค้าก็ไม่มีขายนะครับที่คุณจะซื้อหุ้นได้คือคุณจะต้องซื้อขายผ่านตัวแทนซื้อขายหลักทรัพย์ซึ่งเรียกว่าโบรกเกอร์นะครับโบรกเกอร์คือตัวแทนจำหน่ายซื้อขายหลักทรัพย์ให้กับคุณนั่นเองนะครับโดยการรับคำสั่งซื้อคำสั่งขายของคุณผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็จะนำไปที่ศูนย์ซื้อขายนะครับหรือว่าฝากหลักทรัพย์นั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นตัวกลางในการ จัดการ clearing ระบบซื้อระบบขายต่างๆใน ข้อมูล Data หลังบ้านนั่นเองนะครับเป็นการอำนวยความสะดวกให้คุณในการซื้อขายโดยที่คุณไม่ต้องมาที่ตลาดหลักทรัพย์นะครับ เพราะฉะนั้น เพียงแค่คุณมีโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนะครับแล้วก็มีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Streaming แล้วก็ไปสมัคร นะครับเปิดบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ของคุณผ่านโบรกเกอร์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจที่จะเปิดพอร์ตหุ้นนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ของ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ก็ได้หรือว่าจะเข้าไปในเว็บไซต์ที่ผมจะลงไว้ในรายละเอียดด้านล่างนี้ก็ได้นะครับซึ่งมีเยอะแยะมากมายหลายบริษัทนะครับที่เปิดขึ้นมาไม่จำเป็นต้องจะเป็น โบรกเกอร์ของแบงก์อย่างเดียวนะครับซึ่งถ้าคุณไปเปิด พอร์ตผ่านโบรกเกอร์ที่เป็นธนาคารเนี่ยส่วนใหญ่คอมมิชชั่นมันจะค่อนข้างสูงนะครับแต่ถ้าเกิด เปิดพอร์ตในบริษัทที่ไม่ใช่เป็น แบงก์ธนาคารอะไรพวกนี้ค่าคอมมิชชั่นก็จะถูกลงมาตามลำดับนะครับ ก็ลองไป search ค้นหาดูแล้วก็ลองโทรไปคุยสอบถามดูนะครับว่า ค่าคอมมิชชั่นนั้นเป็นประมาณเท่าไหร่นะครับเอาละครับ อี พี นี้ประมาณนี้ทำความรู้จักกันคร่าวๆแต่เดี๋ยว อี พี หน้านะครับเราไปทำความรู้จักกันให้มากกว่านี้ว่า ชีวิตประจำวันเรากับหุ้นนั้นผูกพันกันมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นเพื่อนเทรดไปด้วยกันแล้วก็เรียนรู้เรื่องหุ้นไปด้วยกันง่ายๆครับ ทั้งเทรดทั้งเที่ยวทั้งกินทั้งตีกอล์ฟด้วยกันนะครับกับ Not Happy Trader Channel นะครับ